พี่ล่าค่ะได้ข่าวว่าไปตามตามมาเป็นยังไงบ้างคะ
ไปทำตามา ก็ตามคุณธัญญาค่ะ <laughs> หมอเดียวกัน
ค่ะ
เราก็เห็นว่าที่จริงอะเรา เราอยากทำมานานแล้วค่ะ คือเรา เราเป็นคนมีชั้นตาแต่ตาเล็ก พอเวลาแต่งหน้าขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ย อ่า เราใช้วิธีการติดสก๊อตเทป
ค่ะ
พอเวลาล้างหน้ามันดึงทุกวัน ดึงทุกวันอย่างเงี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกตา ตามันเริ่มเหี่ยว
ค่ะ
เราก็เลยว่าเอาทีเดียวเลยดีกว่า ก็คือแบบ อ่า กรีดเลยดีกว่า ก็คือทำเป็นตาสองชั้นดีๆให้มันสวยๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ก็อยู่ในขั้นตอนการเลือกหมอ เลือกหมอ เลือกหมอบาง แล้วก็อยู่ในความกลัวอยู่อะไรอย่างเงี้ย จนมาเจอ มาเจอน้องธัญญาไปทำแล้วก็เลยบอก เฮ้ย คือมันดีอ่ะ มันงามอ่ะ แล้วก็เลยแบบจัดการเลยก็สมดั่งใจปรารถนาก็ประมาณนี้ ไม่เวอร์มาก
แต่ได้
เบาๆนะวี <chuckles>
แต่ได้ข่าวว่าไม่ใช่เพราะแค่ตานะคะได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะไปทำจมูกไม่ใช่เหรอคะตามน้องธัญญาติดๆเหรอคะ
ตามน้องธัญญาติดๆ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนขอให้แบบกำลังชั่งใจอยู่ว่าเราจะรอให้ฟันเข้าก่อนไหมอะไรเงี้ยถ้าฟันเข้ามันอาจจะแบบรูปหน้าเปลี่ยนจมูกมันจะมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะฟันมันจะงุ้มเข้าก็เลยว่าจะอดใจไหวไหมเนี่ย ใจก็อยากแบบว่าเฮ้ยปีนี้มันเข้าหลักสี่แล้วอะไรเงี้ย ไหนๆก็จะสวยแล้วก็ให้มันทีเดียวเฮ้อะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูอีกสักพักนึงก่อนว่าถ้า ถ้าไม่ไหวก็น่าจะเร็วๆนี้แหละ รับปีใหม่อะไรอย่างงี้
เอออันนี้ต้องดูโหงวเฮ้งด้วยหรือเปล่าคะพี่ล่า
อืม
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้แม่ครูช่วยดูด้วยว่าถ้าเปิดขึ้น <chuckles> อะไรประมาณไหนว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร ทรง ทรงไหนที่จะเปิดรับทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย เพราะช่วงปลายของลาล่ามัน
อ๋อ
มันจะงุ้ม คืองุ้มเราก็ไม่รู้ว่างุ้มดีหรือว่าเปิดให้มันพุ่งอย่างเงี้ย แต่ให้มันเป็นหยดน้ำมันจะดีอะไรอย่างเงี้ย อืม
ตั้งแต่ทำตานี่ถือว่าโหงวเฮ้งเราแบบเปลี่ยนด้วยไหมเรื่องรับทรัพย์เรื่องงานเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ได้
เอ่อ มีความรู้สึกว่าเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์กับคนรอบข้าง <chuckles>
เออ
มีความรู้สึกว่าคนอยากจะ อยากจะคุยด้วยเยอะ มีคนเข้ามาคุยด้วยเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มัน มันทำให้คนแบบเข้ามาหาเราหลากหลาย แล้วก็เวลา เวลาคุยอะไรเงี้ย เขาแบบ เขาก็จะจ้องที่หน้าเราแหละว่า เออ ทำไมดูแปลกไป ทำไมดูแปลกไปอะไรเงี้ย แล้วก็ เออ เราก็ภูมิใจกับสิ่งที่เรา เราไปทำมา
อ่ะ
รู้สึกว่าเป็นห่วงน้องมากขึ้นนะน้องธัญญาได้ข่าวว่าเห็นไปโพสต์นู่นนี่นั่นไม่กลัวโดนโดนฟ้องเหรอคะ
เออ โพสต์
ที่จริงอะค่ะ เรา เราอยู่กับเขาอะมาประมาณจะสองปีได้
ค่ะ
เราเห็นพฤติกรรม เห็น เห็นทุกอย่าง จนเรารู้ว่าน้องเราเป็นคนใจร้อน แล้วเราก็ผ่านจุดแบบเนี้ยค่ะ มาก่อนเขา แล้วเรารู้ว่าความ ความใจร้อนไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องอะ เราไม่อยากให้ลามปามไปกันใหญ่ เราเลยอยากโพสต์เพื่อจะยุติ ไม่ว่าบุคคลใดๆที่จะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรกับกับน้องเราอะค่ะ
ค่ะ
คือหยุดเถอะ เพราะว่าน้องเราทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย เราเห็นแล้วเจ็บทั้งคู่ แล้วเจ็บหนักมาก
ค่ะ
แล้วผลที่ได้รับอะ ยิ่งทำเขายิ่งเจ็บอะค่ะ ซึ่งเขาสองคนไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าพอ พอก่อนเถอะบุคคล
คนที่สาม
บุคคลที่ สาม ที่กำลังจะเข้ามาอย่างงั้นอย่างงี้ มาเล่าเรื่องของตัวเองว่าโดนอย่างงั้น ซึ่งบุคคลหลาย ๆ คนที่กำลังจะพยายามเข้ามาค่ะ การที่เขา สอง คนเลิกกันน่ะ ไม่ ไม่เกี่ยวกับบุคคลที่พยายามออกมานะคะ ไม่เกี่ยวเลย
ค่ะ
ฉะนั้นคือเราก็เลยว่ามัน มันควรหยุดได้แล้ว มันเจ็บกันมามากพอแล้ว เพราะตัวน้องผู้ชายเอง แล้วก็ตัว อ่า ของธัญญ่าเองอะ
ค่ะ
เขาได้มีการประกาศเพื่อจะยุติทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
ตัวของน้องอ๊อฟก็มีความชัดเจน ตัวย่าก็ อ่า โพสต์ แล้วก็มีการแถลงข่าวอย่างชัดเจนว่าขอยุติความสัมพันธ์ทั้งคู่ ฉะนั้นเมื่อทั้งสองคนน่ะค่ะได้บอกแล้ว อยากให้ทุกคนเคารพในการตัดสินใจของเขาว่าเขายุติแล้วจริง ๆ อืม
เรา
เราก็เลยแบบว่าแอบแบบว่าโพสต์แบบว่าพอเถอะวิ
โอทวี
มันใหญ่ไปแล้ววิ
เออ
เออ <laughs>
เออ <chuckles>
อา ทีนี้พอเหมือนประมาณว่าเราดู ได้ดูบทสัมภาษณ์ของอีกท่านหนึ่ง บุคคลที่ สามได้ออกมาให้สัมภาษณ์
ค่ะ
เงี้ยค่ะ หลังจากที่ฟังแล้วเรารู้สึกแบบมีความโกรธไหม หรือว่าเฉย ๆ หรือว่ายังไง?
อ่า เรามีความรู้สึกว่า ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ของเราอะค่ะ เรา เรา เราดูทั้ง ทั้งหมดเลย เราดูแล้วเราก็มาเรียบเรียงเหตุการณ์อะค่ะว่า สิ่งที่เขาออกมาพูดน่ะ คือ หนึ่ง วันที่ สอง คนทะเลาะกัน และสาเหตุที่ทะเลาะกัน ม ไม่เกี่ยวกับบุคคลคนนั้นที่ออกมาพูดไม่ใช่เรื่องนั้นเลย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยงงว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง คนคนนี้ออกมาได้ยังไง
หรือว่าเขาหิวแสง
อันนี้ก็ I don't know นะว่าหิวหรือไม่หิว มันก็ควร ถ้า ถ้า มันก็ควรยืนยันคำว่าไม่ได้หิวแสงก็ไม่ควรออกมาค่ะ แค่นั้นเลย
อืม
วันเนี้ยที่ลาล่าออกมา เพราะเขาสองคนได้ อ่า มาปรึกษาเราเป็นคนกลางที่อยู่ระหว่างเขาตลอดและ
คือทั้งสองคนมาปรึกษาเราตลอด
ถูกค่ะ และรู้ต้นสายปลายเหตุว่าเพราะอะไร และเราก็เป็นคนจับมือเขาสองคนในครั้งแรกที่เขาแยกกัน เราบอกว่าห่างก่อน เราเนี่ยเป็นคนว่าให้ห่าง เขาสองคนก็พร้อมที่จะปฏิบัติกับเรา จนวันหนึ่งเราถามเขาว่าพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เราก็จับมือเขามาหากันอีกครั้งหนึ่ง จนเขาก็พยายาม เราเห็นทั้งคู่แล้วว่าเขาได้พยายามแล้วก็มาสุดทางแล้วจริงๆ เราถึงบอกว่าพวกเธอได้ทำดีที่สุดแล้ว งั้นก็พี่ก็เคารพในการตัดสินใจ งั้นพี่ก็จะไม่ยุ่ง จนหลายๆคนที่นอกเหนือจากเนี้ยค่ะ พยายามเข้ามายุ่ง
ค่ะ
มีข้อความต่างๆ มีอักษรย่อต่างๆ มีนั่น เราก็เลยงงว่า เฮ้ย แล้วต้นเหตุที่เกิดจากเรื่องเนี้ยค่ะ เรื่องที่ระหว่าง เอ่อ อ๊อฟกับย่าทะเลาะกัน ต้นเหตุแรกคือใครเกิดเพราะอะไร
เพื่ออะไร
เราย้อนไปตรงนั้นเลย แค่นั้นเลย เรื่องมีอยู่แค่นั้น เป็นเรื่องของอ๊อฟกับธัญญาสองคนแค่นั้นเลย
คือว่าเรารักน้องทั้งสองคนใช่ไหมครับ
ใช่ ทีเนี้ยยิ่ง ยิ่งพอออกมาเยอะๆๆอะ เราจะรู้สึกแบบ เฮ้ย มันก็จบไม่เป็นสิอย่างเงี้ย ในเมื่อมันจบไม่เป็น งั้ น ลาล่าก็เลยแบบว่าวิงวอนแล้วก็ขอเถอะ แล้วก็จำเป็นเลยที่จะต้องโพสต์อย่างนั้นออกไปเพื่อต้องการจะยุติจริงๆ เพราะตัวธัญญาเองเราก็สั่งแล้วนะว่าหยุดวางโทรศัพท์ห้ามโพสต์ห้ามห้ามทุกอย่างจนน้องแบบโอเคแล้วน้องมาอยู่ในภาวะที่แบบน้องต้องใช้ยา
ค่ะ
แล้วต้องมีหมอสภาพจิตใจตัวอ๊อฟเองก็รู้เองเพราะเป็นคนพาน้องไปหาหมอเอง
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าไม่หยุดเรื่องนี้มันจะมันจะแย่ไปกว่านี้มันจะเรื่องใหญ่ไปกว่าแล้วจะไม่ใช่เรื่องของอ๊อฟกับย่าเลยคะมันจะเป็นเรื่องอื่นไปอีกซึ่งไม่เกี่ยวกับสองคนนี้เลย
วุ่นบานปลายไปใหญ่ ค่ะ
อืม
ค่ะพี่ล่าแล้วอย่างเงี้ยบุคคลที่สามอะเขาแอบ direct หรือแอบไดมาคุยกับเราไหม
ไม่ค่ะถึง direct มาเราก็ไม่คุยเพราะมันมันไม่ใช่เรื่องของเขาแล้วแล้วลาล่าก็จะไม่คุยเพราะก็ไม่ใช่เรื่องของของล่าแล้วทุกอย่างมันจบไปแล้ว
เรื่องของเรา ค่ะ
อันเนี้ยอยู่ในโหมดปลอบใจน้องล่าไม่ได้เข้าข้างฝั่งอ๊อฟฝ่ายเดียวล่าไม่ได้เข้าข้างฝั่งย่าฝ่ายเดียววันเนี้ยเราอยู่กับย่าเยอะกว่าก็จริงแต่สิ่งที่ออกมาพูดวันเนี้ยเพราะไม่อยากให้อ๊อฟเจ็บไปกว่านี้และก็ไม่อยากให้ย่าเจ็บไปกว่านี้เพราะตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเราบอกเลยว่าเขารักกันมากเขาพยายามเอ่อเปลี่ยนสถานที่สร้างบรรยากาศทำทุกอย่างค่ะให้ให้สิ่งที่มันดูแย่กลับกลับมาหากันให้แบบพยายามที่จะกลับมารักกันน่ะแต่สุดท้ายในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้ทุกทุกอย่างก็ต้องยุติอืม
แล้วพี่ล่าตอนนี้ยังได้พูดคุยกับทางพี่อ๊อฟอยู่ไหมคะ
อ่ายังค่ะเราเราเราแค่ได้ยินจากบุคคลใกล้ตัวเรานะคะที่มีการแจ้งมาว่าอ๊อฟอยากอยากคุยแต่เราก็ยังงงอยู่ว่าอ่า ไลน์เราก็มีแต่ว่าอ่าตัวน้องเองก็อ่าไม่มีการ ไลน์มาคุยแต่เราก็งงว่าเอ่อเขาเลือกที่จะ
อา
unfollow เพื่อนเราทั้งบ้านหมดเลย
อ
อะฮะเราก็เลยว่าอ๋องั้นงั้นก็แสดงว่าอันเนี้ยก็คือขอแจ้งเลยว่างั้นก็แสดงว่าอ๊อฟต้องการจบจริงๆเพราะอ๊อฟอ่าเลิกติดตามค่ะกดไม่เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กกับกับทุกอย่างออกหมดอะไรอย่างเงี้ยทั้งแม่ของย่าทั้งทุกอย่างเพื่อนคนที่อยู่เป็นเป็นเพื่อนฝั่งฝั่งย่าอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็เลยว่าเนี่ยคือชัดเจนแล้วนะว่าฝั่งผู้ชายก็ต้องการจบจริงๆไม่มีการติดต่อไม่มีการ
ื ม ค่ะ อ๋อ อืม
follow อะไรฝั่งผู้หญิงเลยนะคะ
อืม
ฉะนั้นใครที่กำลังครอบครองหัวใจฝั่งผู้ชายอยู่สบายใจได้เพราะฝั่งเนี้ยไม่มีอะไรจริงๆเพราะมีการ unfollow กันไปหมดเรียบร้อยแล้วอืม
แล้วเขา unfollow พี่ล่าด้วยไหม
ด้วยค่ะ
ด้วย
ใช่
ไม่รู้ค่ะ
แล้วเรางงไหมว่าเราเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
อ่านั่นน่ะสิเราก็งงว่าเอ๊ะก็ในเมื่อบอกว่าอยากจะเข้ามาคุยกับเราแต่ unfollow เราเราก็เลยแล้วมีเรื่องอะไรต้องคุยถ้า unfollow เราไปแล้วก็ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าเราเอาจริงๆนะล่าสามารถร่วมงานกับอ๊อฟได้ไปเจอน้องได้ทักทายกันได้แต่เราจะไม่คุยเรื่องนี้กันแล้วเพราะว่าอ๊อฟมีความชัดเจนในการ
อาๆ
unfollow ทุกๆคนในบ้านเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเรื่องของย่าคือเรื่องที่จบไปแล้วจริงๆอืม
อะโอเค
เราอยากจะสอนอะไรเขาไหมหรือว่าอยากจะแบบอยากจะฝากอะไรถึงเขาไหมอะอย่างนี้ดีกว่ามีไหม
อ่า
อยากฝาก
อยากจะฝากอะไรถึงเขาไหม คืออันที่จริงอะ ตัว ตัวอ๊อฟเองก็รู้ว่าพี่มีความเป็นผู้ใหญ่พอ แล้วพี่ก็ไม่ได้แบบ พี่ไม่ได้ อ่า รักหรือเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พี่เป็น พี่เป็นกลางที่สุด ในวันก่อนที่จะเกิดเรื่องหรืออะไรใด ๆ อะ อย่างน้อย ๆ นะ ถ้าอ๊อฟยังคิดถึงเราอะอยู่ หรือยังรักน้องจริง ๆ อยู่ แค่อ๊อฟเข้ามาหาพี่ พี่จะค่อย
พี่พร้อม
ๆ สมานทุกอย่าง แต่ทุกอย่างมันไม่ได้แบบพรึบทีเดียว แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าถ้า ถ้า ถ้าวันนั้นน่ะอ๊อฟยังรักหรือต้องการน้องจริงอะ
ก็เคย
ถ้าอ๊อฟไม่โพสต์ข้อความใด ๆ หรือออกมาแถลงข่าวอะไรใด ๆ เรายังจะรู้สึกว่ามัน มันยังมีความไปต่อได้ เพราะเราก็รู้ว่าต่างฝ่ายต่างร้อน แล้วเราก็เป็นตัวกลางให้น้อง อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้เราก็เลยว่าใน ใน ในเมื่อว่า ทุกอย่างมันยืนยันด้วยตัวของเขาเองทั้ง สอง คน เราก็เคารพ ฉะนั้นเราก็จะสอนฝั่งน้องเราว่า ทุกอย่างให้คิดและไตร่ตรอง วันนี้นะคะ ความรักวันเนี้ย บทเรียนครั้งเนี้ย แล้วคุณอยู่ในสื่อแบบเนี้ย จะเป็นครูสอนคุณให้ก้าวผ่านไปให้เจอรักดีที่สุด และเมื่อคุณเจอใครที่เป็นรักแท้ จงถนอมเขาไว้ให้ดีที่สุด
อ่ะมาเรื่องราวดีๆบ้างได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะทำเพลงเป็นเป็นในรอบกี่ปีนะคะ
น่าจะ สี่ ปีนะ โควิด สาม แล้วก็หายไปปีหนึ่ง น่าจะประมาณ สี่ อะค่ะใช่
ผลงานเพลงจะเป็นสนุกสนานหรือจะเป็นแบบแนวแบบคลาสสิกหรือว่าเป็นแบบเหมือนเดิม
ก็ ก็แนวของเราเนาะ ก็จะแบบแบ๊วเหมือนโฟร์มด ก็แบบ <laughs> เราก็ขอแบบแนวแซ่บ
<laughs>
ๆ สนุก ๆ ก็คือเรามานั่งคิดนะว่า ทำไม อ่า มันนานจังวะกว่าจะได้ทำเพลง อันนั้นอันนี้ก็นาน อันนั้นอันนี้ก็นาน จนเราไปเจอเพลงอะค่ะ เราก็ไปเจอ อ่า บ๊อบบี้ วงสามบาทห้าสิบ
อืม
อา ที่อ่า ทำเพลงให้พี่บอล อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่า
ค่ะ
เฮ้ย เพลงเนี้ยเราไปทำกับบ๊อบบี้ไว้นานแล้วอะ สิโดนบ่ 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 สิให้ท่าโดนบ่ จะให้รอนานไหม จะ สิโดนบ่ อีกนานไหม จะให้รอนานไหม เราก็เลยว่า
อ
เฮ้ยมัน
ืม
มันควรมาได้แล้วเพลงเนี้ย มันนานมากจนรู้สึกแบบมันเข้ากับจังหวะนี้พอดี เราก็เลยว่า เออ ลู่ ลู่ชอบไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็เพิ่งเอาเพลงไปคุยกัน อะไรอย่างงี้ ก็แบบ
อืม
ก็โอเค เดี๋ยวเราก็ไปคุยคอนเซปต์เพลง คอนเซปต์ เอ็ม วี ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าประประกาศหาพระเอก เอ็ม วี แนวเกาหลีได้หรือยังคะ
โอ้ ยัง เออ ประกาศค่ะ ประกาศ <laughs> ประกาศค่ะ คือเราอยากได้เนาะ เราก็มีความรู้สึกว่าอยากได้สูง ขาว คือหล่อ คือ คือมองแล้ว แล้วฟิน
ค่ะ
ตอนแรกที่คิดไว้นะ คือถามลูกว่า "ลู่ ๆ ถ้าเราเอาฟิล์มมา อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็อยากได้แบบฟีลแบบฟิล์มรัฐภูมิ
ยังไง
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่ามันเป็นฟีลน้องอะ มันไม่ใช่ฟีลแฟน คนดูแล้วมันจะฟินกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็กลัวแบบคนอินกับความเป็นพี่น้องเรา อะไรอย่างเงี้ย
อยากได้แบบพระเอกหน้าใหม่เลยใช่ไหม่คะ
ใชๆ ๆ เราก็เลยแบบว่าเอาให้แบบ แล้วว่ารู้สึกว่า เออ เราก็ อื
ให้จะมาอิจฉาเราเล่นๆใช่ไหมคะ
ม <laughs>
อ่ะสุดท้ายให้พี่ล่าเอ่อพี่ล่าฝากนิดนึงค่ะว่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอะไรแบบนั้นค่ะเราสามารถติดตามพี่ล่าได้ที่ไหนอะไรยังไง
ค่ะ แล้วก็ อ่า ตอนนี้นะคะ อีกหนึ่งรายการที่ลาล่าลูกกำลังทำอยู่นะคะ ก็คู่ซี้ชี้เป้า เราก็จะไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านกาแฟหรือที่ต่างๆนะคะที่เขาแบบว่า
ค่ะ
อ่า ปักหมุดปักหมุดให้เขาไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพา อ่า แฟนๆไปดูไปเที่ยวกัน อีกหนึ่งรายการฝากไปด้วยค่ะ กับคู่ซี้ชี้เป้านะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ กับเพลงใหม่ของเรานะคะ สิโดนบอ มาดูกันว่ามันจะมันขนาดไหน และอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์คือตอนนี้ก็คือ อ่า อีล่าลูกกำลังคุยงานกันอยู่ ก็ต้องมารอดูว่า
อุ๊ย
เออ
จะกลับมาเหมือนเดิมไหมเนี่ย
คือมันอาจจะแบบว่าตอนนี้มันยากตรงที่แบบหนึ่ง แล้วคุยกับพี่อีทว่า แล้วคนที่อยู่ต่างประเทศ คนที่มีลูกมีผัว มัน
เดี๋ยวยัง
จะเอากลับมายังไง อะไรอย่างเงี้ย พี่อีทก็บอกว่าหรือเราจะเปลี่ยนเจนใหม่ให้มันดูแบบสนุกสนานในยุคนี้ ตอนนี้คืออยู่ในกระบวนการคุยงานกันอยู่ ถ้ามันไม่ใหญ่เหมือนเดิม ถ้าคนเห็นน่ะเขาจะรู้สึกฟินกับเราไหม แต่ปรับเปลี่ยนให้ให้มันเข้ากับรูปแบบทุกวันนี้ที่สามารถแบบสมมติลูกค้าจ้างงานอ่ะ มันสามารถไปได้แบบไม่ใช่ทีมใหญ่เป็นรถบัสขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื
ถ้าแบบ
ม
เล็กๆคือไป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 อะไรอย่างเงี้ยแฟนๆ
ไปแบบรถตู้สองสามคันน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ใช เออ อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ ราคาเบาๆ สบายๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็
เออ
เป็นกำลังใจให้เราด้วย พ- พยายามเร่งงานให้มันเกิดให้เร็วที่สุดภายในปีนี้
นะ
วงไม่ใหญ่แน่นะวี
นะคะฝากไว้ด้วย
วงไม่ใหญ่ได้นะวีสรุปวงใหญ่อินโดสเตเดียม
<laughs> มันไม่ใหญ่แน่นะพี่
วงใหญ่
หัวหมาก
ไปเลย
เออ ที่จริงก็อยากให้ได้ใหญ่ๆแล้วนะ
มีโอกาสจะได้กลับมาเห็นแบบคอนเสิร์ตโปงลางใหญ่ๆอีกไหมอ่ะ
ใช่จะมาคึกคืนอีกเหมือนเดิมอะไรแบบนั้น
เอาจริงนะ เอาจริงนะเรา
ม่วนมากนะแม่
เราบิว เราบิวพี่อีทอยู่ อันนี้ก็ต้องงานจะเกิดได้ไม่ได้ มัน มันขึ้นอยู่กับล่าลูกสองคนไม่ได้ไง มันก็ขึ้นอยู่กับพี่อีทด้วย เพราะเราต้องยอมรับว่าที่ ที่ผ่านมาค่ะ เขาเป็นคนคิด เอ่อ สคริปต์
ค่ะ
ทั้งหมด เขาวางว่าจะต้องเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็ต้องรอพี่อีท confirm ว่าใหญ่แค่ไหน ใหญ่แค่ไหนอะวี เราก็ต้อง
เออ
ถามเรา เราก็อยากใหญ่ อิมแพค เหมือนเดิมอะ เราก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวขอ ขอเวลาให้ลาล่าบิวพี่อีทให้ขึ้นก่อน ตอนนี้มัน มัน มันกลางอยู่ตอนเนี้ย มัน มันยังบิวไปยังไม่ได้ใหญ่มากเพราะด้วย
หรือว่าพี่อีทอาจจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรแบบนั้น
ใช่ใช่เพราะเพราะด้วยสภาพเศรษฐกิจด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
step step ค่ะ
อ่า ด้วยราคาจ้างด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราแบบบางทีแบบเราฟาดมาทีถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนเนาะ งานละสองสามแสนที่เราเคยวิ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ทุกวันนี้มันทำยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวรอเราบิวพี่อีทก่อน ไม่ ไม่นานเกินรอ เออ
อ่าโอเค